สวัสดีครับพวกเราปั๊กสตูดิโอหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Death Sentence คนคลั่งฆ่าสั่งตาย เป็นเรื่องราวของนิกชายธรรมดาคนหนึ่งที่มีชีวิตแสนสบายและมั่นคง เขาเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ทุกเช้าต้องตื่นไปทำงานในตำแหน่งผู้บริหารระดับกลางของบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่ง พอเลิกงานเขาก็รีบกลับบ้านพอมีภรรยาสาวสวยและลูกชายสองคนรอเขาอยู่ แต่อยู่มาวันหนึ่งกลับมีเรื่องทำให้ผู้บริหารอย่างนิกต้องกลายเป็นนักฆ่าที่โหดเหี้ยม และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ไปรับชมแล้วฟังการสปอยกันได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่นิกและครอบครัวที่ดูอบอุ่น และทุกเทศกาลนิกก็จะอยู่เฉลิมฉลองกับครอบครัว และพวกเขาก็ชอบอัดเทปเวลาทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อบันทึกไว้เป็นความทรงจำ นอกจากนิกจะใส่ใจครอบครัวแล้ว เขายังเป็นผู้บริหารที่ดีทำงานดีรอบคอบพร้อมกับใส่ใจดูแลลูกน้องทุกคน จนทำให้คนในบริษัทรักและเคารพนิกเป็นอย่างมาก และในวันนี้นิกก็มาทำงานตามปกติเหมือนกับทุกวัน ตัดไปที่บ้านนิกตอนนี้เฮเลนภรรยาของนิกก็ได้เตรียมอาหารสำหรับมื้อค่ำส่วนลูกชายของนิกสองคนก็นั่งทานอาหารรอพ่อ แต่ระหว่างที่ทานนั้นก็มีหยอกล้อกันตามภาษาวัยรุ่น จนเฮเลนเนี่ยต้องมาดุ ไม่นานนิกก็กลับมาถึงบ้านและนั่งทานข้าวกับลูกต่อ ระหว่างที่กินกันนั้นเบนดันลูกชายคนโตก็ได้บอกพ่อกับแม่ไปว่า เขาจะมีแข่งฮอกกี้วันเสาร์นี้ และเขาก็ได้ลงไปตัวจริงด้วย นิกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ดีใจกับเบนดันนะครับพร้อมกับรับปากเบนดันไปว่าเขาจะไปดูการแข่งขันให้ได้ ส่วนทางด้านเฮเลนก็บอกกับเบนดันไปว่าเธอต้องไปดูลูคัสน้องชายของเบนดันแข่ง ฉะนั้นก็ให้แยกกันไป โดยให้พ่อไปเชียร์เบนดัน ส่วนแม่ก็จะไปเชียร์ลูคัส และพอวันเสาร์มาถึงวันนี้เบนดันก็ต้องไปแข่งฮอกกี้ ซึ่งนิกก็ทำตามที่คุยกับลูกชายเอาไว้ โดยการไปเชียร์เบนดันติดขอบสนาม ซึ่งเบนดันที่เห็นพ่อมาเชียร์เขาก็มีกำลังใจและทำแต้มได้ดีจนพาทีมชนะได้นะครับ หลังจากที่แข่งเสร็จสองพ่อลูกก็ได้พากันกลับบ้าน และระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นเบนดันก็ได้บอกพ่อไปว่าเรื่องเรียนมหาลัยน่ะเขาอยากไปเรียนกับเพื่อนที่แคนาดา ซึ่งด้านนิกเนี่ยก็ไม่อยากให้เบนดันไปเรียนไกลจากบ้านนะครับเพราะว่าเขาเป็นห่วง แต่เพื่อความสุขของลูกเขาเขาก็อนุญาตให้ลูกไป หลังจากที่ขับรถมาได้สักพักน้ำมันก็เริ่มจะหมด นิกจึงได้แวะปั๊มเติมน้ำมัน และระหว่างที่นิกเติมน้ำมัน เบนดันก็ได้เข้าไปในร้านค้าเพื่อหาซื้อเครื่องดื่ม แต่ระหว่างที่เบนดันกำลังยืนจ่ายเงินอยู่นั้น ตอนนั้นมันก็มีโจรสามคนเดินเข้าไปในร้านพร้อมกับปืน และขู่ให้เจ้าของร้านนอนลง เบนดันที่กำลังซื้อของอยู่และเห็นเหตุการณ์ เขาก็ช็อกทำอะไรไม่ถูก และเขาก็ได้แค่ยืนนิ่ง และในตอนนั้นก็มีโจรคนหนึ่งบอกคนที่ชื่อโจอีให้จัดการฆ่าเบนดันทิ้ง ซึ่งคนที่ชื่อโจอีเนี่ยมันก็ไม่รอช้า และทำตามที่สั่งทันที เมื่อเบนดันโดนโจอี้ฟันจนล้มลง เพื่อนของโจอี้ที่เห็นแบบนั้นมันก็วิ่งไปขึ้นรถและขับหนีไปทันที ซึ่งโจอี้เนี่ยมันก็วิ่งตามออกไปด้วยความโมโหที่เพื่อนไม่รอมัน แต่ก็ยังไม่ทันจะพ้นร้านโจอี้ก็ได้วิ่งไปชนกับนิกที่วิ่งมาดูลูก นิกที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้ไปจัดการสู้กับโจอี้จนผ้าคลุมมันหลุดออกมา ซึ่งโจอี้ที่เห็นว่านิกเห็นหน้ามันแล้ว มันก็รีบสะบัดและรีบวิ่งหนีไป แต่ด้วยความรีบโจอี้เนี่ยมันก็ดันวิ่งไปตัดหน้ารถจึงโดนชนเข้าแต่ว่ามันก็ไม่เป็นอะไรมากส่วนทางด้านนิกหลังจากที่ลุกขึ้นมาได้เขาก็รีบวิ่งไปหาลูกชายของเขาแต่ภาพตรงหน้าเนี่ยมันก็ทำให้นิกถึงกับเข่าทรุดนะครับเพราะว่าตอนนี้เบนดันลูกของเขาโดนฟันจนอาการสาหัสนิกเลยรีบพาลูกไปส่งโรงพยาบาลทันทีส่วนทางด้านเฮเลนและลูคัสหลังจากที่ทราบเรื่องทั้งคู่ก็รีบตามมาทันทีแต่ด้วยความที่เบนดันโดนฟันแผลใหญ่มันก็ทำให้เขาเสียเลือดเป็นอย่างมากซึ่งหมอเนี่ยก็ยื้อชีวิตเบนดันไว้ไม่ทันนะครับเฮเลนที่เห็นแบบนั้นเธอก็เสียใจมากจนแทบขาดสติเพราะเรื่องนี้มันคือเรื่องที่ร้ายแรงที่ต้องเจอตั้งแต่เกิดมาเลยทำให้ตอนนี้ครอบครัวของนิกต้องมีความทุกข์หลังจากที่สูญเสียเบนดันไปจากโจรชั่วไม่กี่คนเวลาต่อมาตำรวจก็จับผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุฆ่าเบนดันได้โดยให้นิกมาชี้ตัวซึ่งในนั้นมันก็มีโจอีที่นิกเห็นหน้านะครับนิกเนี่ยจึงรีบบอกตำรวจไปทันทีหลังจากที่ชี้ตัวคนร้ายเสร็จนิกก็ได้ไปทำพิธีศพให้กับลูกชายก่อนที่พรุ่งนี้เขาจะต้องไปขึ้นศาลเพราะมีการนัดไต่สวนขึ้นก่อนที่นิกจะถามภรรยาเขาไปว่าพรุ่งนี้จะไปด้วยกันไหมแต่เฮเลนที่เสียใจอยู่เธอก็บอกให้นิกไปคนเดียวเพราะว่าตอนนี้เธอไม่อยากรับรู้อะไรเพราะเธอกลัวจะทำใจไม่ได้ส่วนทางด้านลูคัสที่เสียใจไม่น้อยกว่าแม่มันก็ทำให้เขานอนไม่หลับเพราะคิดถึงพี่ลูคัสเลยเดินเข้าไปในห้องของเบนดันแล้วหยิบรูปถ่ายของทั้งคู่มาดูพร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยความคิดถึงและเจ็บใจที่พี่ชายเขาต้องโดนโจรพวกนั้นฆ่าตายวันต่อมานิกก็ได้ไปขึ้นศาลตามนัดแต่ก่อนขึ้นศาลทนายก็นัดนิกไปคุยว่าต้องให้การอย่างไรบ้างและทนายเนี่ยก็บอกนิกอีกว่าโทษที่โจอี้จะโดนนั้นก็คือจำคุก สามถึงห้า ปีนิกที่ได้ยินแบบนั้นมันก็ทำให้เขาไม่พอใจเพราะเขาต้องการให้คนที่ฆ่าลูกชายเขาต้องติดคุกตลอดชีวิตถ้าโทษ สามถึงห้า ปีโจอี้ติดคุกแน่นอนแต่ถ้าเรายื่นเรื่องไปจำคุกตลอดชีวิตบางทีพวกนั้นอาจจะสู้คดีจนรอดก็ได้เพราะหลักฐานมันก็มีแค่คำให้การจากปากคุณและบางทีคณะลูกขุนอาจจะเห็นใจวัยรุ่นพวกนี้ที่เกิดมาท่ามกลางสังคมที่รุนแรงและบางทีโจอี้จะโดนบังคับให้ฆ่าเบนดันซึ่งนิกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกสงสัยนะครับว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอตำรวจหญิงที่นั่งอยู่กับนิกและทนายจึงได้พูดขึ้นมาว่ามันมีและบางคนก็อยากจะเข้าแก๊งนักเลงพวกมันจึงต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นค่าเข้าแก๊งเช่นการสั่งไปฆ่าคนและจะฆ่าใครก็ได้พอนิกได้ยินแบบนั้นมันก็ยิ่งทำให้เขาโกรธและแค้นหนักกว่าเดิมที่ลูกเขานั้นต้องมาตายเพราะเด็กไม่มีหัวคิดพวกนี้และพอถึงเวลาขึ้นศาลโจอี้ก็ได้มาขึ้นศาลตามนัดแต่ท่าทางของโจอี้นั้นมันก็ไม่ได้ดูกลัวหรือสำนึกผิดแต่อย่างใดส่วนทางด้านอัยการก็ทำการซักถามนิกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเขานั้นเห็นโจอี้ฆ่าเบนดันไหมนิกก็นิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะตอบไปว่าเขาไม่มั่นใจเพราะวันนั้นมันมืดและที่นั้นก็มีหลายคนและด้วยความที่หลักฐานไม่หนาแน่นพออัยการจึงตัดสินว่าโจอี้ไม่มีความผิดซึ่งโจอี้ที่รู้ว่าตัวเองไม่มีความผิดมันก็เดินยิ้มออกไปด้วยความสะใจ ส่วนทางด้านนิกหลังจากที่พูดจบเขาก็รีบหยิบกระเป๋าและเดินออกไปท่ามกลางความงุนงงของทนายและคณะลูกขุนและที่เขาทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขาไม่อยากปล่อยให้คนชั่วติดคุกแค่ สามถึงห้า ปีแล้วออกมาทำชั่วใหม่ซึ่งด้านโจอี้หลังจากที่ออกมาจากศาลแล้วมันก็มีเพื่อนที่ขี่รถมารอรับพร้อมกับบอกว่านายอยู่แก๊งของเราแล้วและนายก็เก่งมากซึ่งแก๊งที่โจอี้เข้ามาอยู่เนี่ยมันก็มีหัวหน้าชื่อว่าบิลลี่และระหว่างที่โจอี้กำลังถูกคนในแก๊งแสดงความยินดีอยู่นั้นนิกก็ได้นั่งดูอยู่ในรถด้วยความโกรธแค้นพอโจอี้และพวกขับรถออกไปนิกก็ได้ขับตามไปจนรู้ว่าโจอี้และพวกนั้นมันพักอยู่ที่ไหนกันเมื่อรู้ที่อยู่ของพวกนั้นแล้วนิกก็ได้กลับมาบ้านเพื่อหาอาวุธไปชำระแค้นให้กับลูกเขาซึ่งนิกเนี่ยก็ได้ใช้มีดเก่าๆอันหนึ่งและในตอนนั้นเฮเลนและลูคัสก็ได้เดินมาหานิกซึ่งเฮเลนก็ถามว่านิกเป็นยังไงบ้างแต่นิกก็ตอบแค่ว่าตอนนี้ศาลปล่อยมันไปและผมก็คิดว่ามันทำไม่ได้เฮเลนที่ได้ยินแบบนั้นมันก็ทำให้ทั้งคู่โกรธมากจนทั้งคู่นั้นเผลอทะเลาะกันต่อหน้าลูคัสก่อนที่นิกจะออกไปล้างแค้นให้กับลูกเขาเขาเลยโกหกเฮเลนไปว่าเขาจะไปเอาของที่ออฟฟิศพูดจบนิกก็เดินออกไปขึ้นรถและขับออกไปพอไปถึงที่พักของโจอี้และพวกระหว่างที่นิกซุ่มดูอยู่นั้นตอนนั้นโจอี้มันก็เอาขยะลงมาทิ้งพอดีนิกก็ไม่รอช้านะครับและพุ่งเข้าไปต่อยโจอี้ทันทีโจอี้ที่โดนนิกต่อยเขาก็ไม่ยอมเช่นกันจนทั้งคู่นั้นสู้กันอยู่พักใหญ่จนมีดที่นิกพกมาได้กระเด็นออกมาจากกระเป๋าโจอี้ที่เห็นมีดมันจึงได้ไปหยิบมีดมาแทงนิกแต่ว่าทางด้านนิกเองเนี่ยก็ไม่ยอมเช่นกันเขาได้ลากโจอี้มาชกแบบไม่ยั้งจนมีดที่โจอี้ถือนั้นพลาดแทงขาของตัวเองซึ่งนิกที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจมากเพราะว่านี่มันเป็นครั้งแรกที่เขาฆ่าคนเมื่อตั้งสติได้นิกก็รีบไปดึงมีดที่แทงโจอี้มาแล้วรีบขับรถหนีออกไปพอไปถึงสะพานนิกก็ได้ทิ้งมีดลงน้ำเพื่อทำให้หลักฐานทิ้งก่อนที่เขาจะได้กลับมาบ้านและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแถมเขานั้นยังบอกภรรยาไปอีกว่าเขาลื่นล้มตรงลานจอดรถจึงได้แผลที่มือมาด้านเฮเลนเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไรและเชื่อตามที่นิกบอกเช้าวันต่อมาทางหน้าของบิลลี่ก็ได้เอาเงินจากการขายแป้งและทำธุรกิจส่วนตัวไปให้กับพ่อเขาเนื่องจากพ่อของบิลลี่เป็นขาใหญ่ของเมืองนี้และที่บิลลี่มีเงินใช้ก็เพราะว่าพ่อเขานั้นได้แบ่งโซนแป้งให้เขาทำมาหากินแต่ว่าสองพ่อลูกเนี่ยก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่นักเพราะว่าบิลลี่ชอบทำตัวเป็นขาใหญ่เกินหน้าเกินตาเขาพอฟังพ่อบ่นเสร็จบิลลี่ก็ไปหาคนในแก๊งที่แหล่งมั่วสุมที่พวกเขาใช้ผลิตแป้งทันทีแต่พอบิลลี่เดินเข้าไปเขาก็เห็นทุกคนกำลังนั่งซึมกันอยู่บิลลี่จึงถามคนในแก๊งไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกนายเป็นแบบนี้คนในแก๊งเนี่ยมันก็ตอบมาว่านายไม่รู้หรอว่าตอนนี้โจอี้ตายแล้วและเขาก็ถูกฆ่าตายเมื่อคืนบิลลี่ที่รู้แบบนั้นมันก็ทำให้เขาหัวเสียเป็นอย่างมากก่อนที่หนังจะตัดไปที่นิกที่มาทำงานมาทุกวันและตอนนั้นตำรวจหญิงที่ทำคดีของเบนดันก็มารายงานนิกว่าโจอี้ถูกฆ่าตายเมื่อคืนนิกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ทำท่าตกใจมันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนแถมเขานั้นยังบอกตำรวจไปอีกว่ามันน่าจะเป็นการมีเรื่องกันระหว่างแก๊งหรือเปล่า ส่วนทางบิลลี่และคนในแก๊งก็ได้เข้ามาดื่มไว้อาลัยให้กับโจอี้พร้อมกับจะแก้แค้นคนที่จัดการโจอี้ในครั้งนี้แต่พวกเขาเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนทำทุกคนจึงได้มานั่งคิดกันว่าโจอี้ไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่าแต่โจอี้เนี่ยมันก็เพิ่งเข้ามาในแก๊งและมันก็น่าจะมีอยู่คนเดียวที่โจอี้น่าจะมีปัญหาด้วยนั่นก็คือพ่อของนิกเด็กที่โจอี้ฆ่าไปและตอนนั้นคนในแก๊งคนหนึ่งก็บอกว่าน้องสาวเขาเห็นชายใส่สูทมาที่พักของพวกเราเมื่อคืนบิลลี่ที่เห็นข่าวของนิกลงหน้าหนังสือพิมพ์มันก็ได้เอารูปของนิกไปให้น้องสาวของคนในแก๊งดูว่าใช่คนนี้ไหมที่มาจัดการกับโจอี้เมื่อคืนหลังจากที่ได้ดูรูปแล้วน้องสาวของคนในแก๊งก็บอกว่าใช่ว่านิกนี่แหละเป็นคนจัดการโจอี้เมื่อคืนหลังจากที่รู้ตัวคนทำแล้วบิลลี่และคนในแก๊งก็ไม่รอช้าพวกมันเลยรีบมาวางแผนจัดการนิกทันทีส่วนทางด้านนิกเมื่อเลิกงานเขาก็เดินทางกลับบ้านมาตามปกติแต่ทว่าตอนนั้นบิลลี่และพวกก็มาดักรอนิกอยู่พอเห็นนิกเดินออกมาก็มีคนในแก๊งคนหนึ่งชักปืนจะยิงนิกแต่นิกก็รู้ทันเขาจึงใช้กระเป๋าฟาดคนในแก๊งคนนั้นจนล้มลงจากนั้นบิลลี่ที่ซุ่มอยู่พวกมันก็ได้วิ่งออกมาไล่ยิงนิกซึ่งนิกเนี่ยก็วิ่งหนีตายสุดชีวิตนะครับซึ่งเขาก็ได้วิ่งหนีไปเรื่อยๆจนมาถึงดาดฟ้าของตึกแห่งหนึ่งที่นิกได้จอดรถไว้แต่เขาก็ยังหนีไม่พ้นเพราะลูกน้องของบิลลี่มันได้ตามเขามาทันนิกที่แอบอยู่จึงได้พุ่งเข้าไปจัดการลูกน้องของบิลลี่ทางด้านหลังจนทำให้เกิดการต่อสู้กันนิกที่พยายามจะหนีเนี่ยเขาก็ได้ตะเกียกตะกายขึ้นรถแต่ว่าลูกน้องของบิลลี่มันก็ตามมาจับจนทำให้ทั้งคู่นั้นได้สู้กันไปมาและเข้าไปสู้กันในรถของคนอื่นและในตอนนั้นรถมันก็ไหลและกำลังจะร่วงลงตึกไปนิกที่เห็นแบบนั้นเขาก็อาศัยจังหวะที่คอมลูกน้องของบิลลี่จับลูกน้องของบิลลี่มัดไว้กับรถก่อนจะปล่อยให้รถไหลร่วงลงตึกไปจนทำให้ลูกน้องของบิลลี่ที่มาจัดการกับเขาถูกฆ่าตายไปอีกคนหลังจากจัดการเสร็จทางด้านนิกเขาก็ได้ขับรถหนีไปและสักพักตำรวจก็ได้มาที่นี่ตำรวจหญิงที่เป็นหัวหน้าก็ได้สั่งให้ลูกน้องเก็บลายนิ้วมือทุกจุดและให้ทำการตรวจสอบร่องรอยที่เจอทุกจุดให้ครบอย่าให้เหลือบิลลี่ที่เห็นแบบนั้นมันก็ได้พากันกลับไปส่วนทางด้านนิกที่หนีออกมาได้สักพักเฮเลนก็โทรมาบอกว่าลูคัสหายไปมันก็ยิ่งทำให้นิกกระวนกระวายใจเป็นอย่างมากเพราะเป็นห่วงลูกเขาจึงได้บอกให้เฮเลนโทรไปเช็คกับเพื่อนลูกแต่ก็ไม่มีใครเจอนิกจึงคิดได้ว่าลูคัสเคยถามสถานที่ที่เบนดันถูกยิงนิกจึงคิดว่าลูคัสต้องไปอยู่ที่นั่นแน่เขาจึงได้ตามขับรถไปดูซึ่งลูคัสก็อยู่ที่นั่นจริงนะครับก่อนที่นิกจะบอกให้ลูคัสขึ้นรถกลับบ้านแต่ลูคัสก็ไม่อยากกลับนะครับเพราะว่าเขาอยากหาหลักฐานเพื่อจะจับคนร้ายที่ฆ่าเบนดันมารับโทษแต่นิกก็ไม่ฟังและบังคับให้ลูคัสกลับไปลูคัสที่ไม่ทนเขาก็ตัดพ้อออกมาว่าตั้งแต่เบนดันตายไปครอบครัวก็ไม่เคยอบอุ่นอีกเลยพ่อแม่ก็มัวแต่ทะเลาะกันและวุ่นวายแต่กับเรื่องของเบนดันและลูคัสก็ได้พูดออกมาอีกว่าถ้าเขาตายพ่อแม่คงทำใจได้ง่ายกว่านี้นิกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็พูดไม่ออกนะครับเพราะที่ผ่านมานิกเอาแต่สนใจเบนดันมากกว่าลูคัสเนื่องจากว่าเบนดันเก่งทุกอย่างมากกว่าลูคัสและหลังจากที่ลูคัสใจเย็นลงเขาก็ยอมกลับบ้านส่วนทางด้านบิลลี่ตอนนี้เขาก็มานั่งดูรูปที่ได้จากกระเป๋าตังค์ของนิกที่ทำหล่นไว้ซึ่งในนั้นมันก็เป็นรูปครอบครัวของนิกบิลลี่เนี่ยก็นั่งดูด้วยความโกรธแค้นนะครับเช้าวันต่อมานิกก็มาทำงานตามปกติแต่ไม่นานก็มีคนเอาพัสดุมาส่งให้กับเขา ซึ่งคนที่เอาพัสดุมาส่งก็คือคนในแก๊งของบิลลี่แถมมันยังขึ้นมาหานิกแบบไม่ได้รับอนุญาตรปภจึงรีบมาลากตัวมันออกไปแต่ก่อนที่จะโดนลากลูกน้องของบิลลี่ก็ได้ขู่นิกไปว่าไม่ต้องกลัวว่าแกจะตายคนเดียวหรอกนะเพราะว่าฉันจะไม่ให้แกเหงาอย่างแน่นอนเมื่อลูกน้องของบิลลี่ถูกจับตัวออกไปแล้วนิกก็ได้เปิดกล่องพัสดุดูซึ่งในนั้นมันก็เป็นรูปครอบครัวของนิกที่ทุกคนในรูปโดนปากกาสีดำขีดกากบาทซึ่งมันก็เหมือนจะเป็นการบอกว่าจะฆ่าทุกคนทิ้งและหลังรูปนั้นก็ยังมีเบอร์โทรของบิลลี่เขียนไว้เผื่อว่านิกอยากจะไกล่เกลี่ยกับเขาซึ่งนิกที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจมากเขาเลยรีบโทรไปหาบิลลี่หลังจากที่บิลลี่รับสายมันก็ได้บอกนิกไปว่ามันจะเล่นงานครอบครัวของนิกทุกคนและมันก็สามารถชี้เป็นชี้ตายครอบครัวของนิกได้นิกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบตอบกับบิลลี่ไปว่าถ้านายยุ่งกับครอบครัวของเขาเขาจะควักไส้นายเหมือนกับที่เขาทำกับโจอีพูดจบนิกก็วางสายไปและโทรไปหาเฮเลนว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่บ้านไหมด้านเฮเลนเนี่ยก็ตอบนิกแบบงงๆว่าก็ทำอยู่สิและเป็นอะไรและระหว่างที่คุยโทรศัพท์อยู่นั้นนิกก็ได้วิ่งไปที่รถเพื่อกลับบ้านทันทีพอกลับไปถึงบ้านเขาก็ได้ปิดประตูหน้าต่างทุกบานเพราะว่าเขากลัวบิลลี่และพวกจะบุกมาและนิกที่โดนขู่เขาจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกวอลลิสตำรวจหญิงที่ทำคดีของเบนดันอยู่เพื่อให้ตำรวจมาเฝ้าที่บ้านเขาซึ่งด้านตำรวจวอลลิสหลังจากที่มาถึงบ้านของนิกแล้วเธอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นและคุณไปเปิดศึกกับพวกนั้นหรอนิกก็ได้บอกตำรวจวอลลิสไปว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแต่ตำรวจวอลลิสเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ถามอะไรต่อนะครับก่อนที่เธอนั้นจะบอกนิกไปว่าคืนนี้เธอจะส่งตำรวจมาเฝ้าที่นี่ให้และเธอนั้นก็ต้องไปทำงานต่อพูดจบตำรวจวอลลิสก็เดินออกไปและถึงแม้ว่าในคืนนั้นจะมีตำรวจมาเฝ้านิกก็นอนไม่หลับอยู่ดีเขาเลยได้มานั่งที่บันไดพร้อมกับไม้เบสบอลเผื่อว่าจะเกิดเรื่องขึ้นเขาจะได้จัดการทันและพอเวลาผ่านไปสักพักนิกก็เผลอหลับไปพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเขาก็เดินมาสำรวจรอบบ้านแต่พอมองไปที่รถตำรวจนิกก็เห็นว่าตำรวจที่มาเฝ้าบ้านเขาตอนนี้โดนฆ่าหมดแล้วซึ่งมันก็ทำให้นิกเนี่ยตกใจมากเขาจึงเดินไปสำรวจรอบบ้านแต่ว่าในตอนนั้นคนของบิลลี่ก็โผล่มาจึงทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้นแต่พวกนั้นมันก็มีปืนนะครับเลยทำให้นิกต้องวิ่งหนีตายแบบไม่คิดชีวิตแต่เขาก็หนีไม่พ้นจนโดนยิงล้มลงจากนั้นบิลลี่ก็ได้พาตัวเฮเลนและลูคัสลงมาก่อนที่มันจะยิงสองแม่ลูกต่อหน้าของนิกเมื่อเห็นว่าทั้งหมดไม่น่ารอดบิลลี่และพวกก็รีบหนีไปเวลาต่อมาเมื่อตำรวจทราบเรื่องนี้ก็รีบมาที่บ้านของนิกและพาทั้งสามคนส่งโรงพยาบาลแต่เฮเลนที่โดนยิงจุดสำคัญหมอก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้และพอนิกรู้สึกตัวตื่นขึ้นเขาก็มีอาการคลั่งอยากจะฆ่าบิลลี่และพวกมากจนหมอเนี่ยต้องมามัดเขาไว้และให้ยานอนหลับและพอนิกฟื้นขึ้นมาอีกรอบเขาก็เจอตำรวจวอลลิสอยู่ที่นี่ซึ่งตำรวจวอลลิสเนี่ยก็บอกนิกว่าตอนนี้มีแค่นิกและลูคัสที่รอดส่วนเฮเลนนั้นทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเธอก็สิ้นใจไปแล้วแต่ถึงแม้ว่าลูคัสจะรอดแต่ว่าอาการก็โคม่านิกที่รู้ว่าลูกชายยังไม่ตายเขาก็ได้ขอให้หมอแก้มัดเขาเพราะว่าเขาอยากจะไปหาลูกเขาและด้วยความสงสารหมอจึงแก้มัดและพานิกไปหาลูกทันที ส่วนทางด้านตำรวจวอริสก็เฝ้าอยู่ด้านนอกนะครับเพราะเธอกลัวว่านิกจะไปสู้กับพวกบิลลี่อีกเมื่อนิกเห็นสภาพของลูกชายเขาก็ไปนั่งข้างๆและพูดขอโทษลูกไปที่เขานั้นทำให้ทุกคนต้องเป็นแบบนี้และเขาก็ขอโทษไปอีกที่เขานั้นสนใจเบรนด้านมากกว่าลูคัสหลังจากที่ขอโทษลูกเสร็จนิกก็พังหน้าต่างหนีไปเพื่อจะไปจัดการกับบิลลี่และพวกหลังจากนั้นนิกก็ไปที่บ้านทำแผลเปลี่ยนชุดและโทรไปหาเพื่อนเขาเพื่อให้แกะรอยที่อยู่จากเบอร์โทรของบิลลี่จากนั้นเขาก็ไปที่แบงค์เพื่อกดเงินทุกบาทที่มีออกมาเมื่อถอนเงินเสร็จนิกก็ออกมาหายากินที่รถและในตอนนั้นเพื่อนของนิกก็โทรมาบอกที่อยู่ของเบอร์ที่นิกให้แกะให้หลังจากได้ที่อยู่มาแล้วนิกก็ไปที่นั่นทันทีซึ่งที่นั่นมันก็เป็นบาร์นะครับพอไปถึงนิกก็เดินไปถามชายคนหนึ่งที่เคาน์เตอร์ว่าบิลลี่และเพื่อนอยู่ไหนแต่คนที่เคาน์เตอร์เนี่ยก็ไม่บอกนะครับนิกจึงได้ยื่นเงินไปให้ปึกหนึ่งแต่ไม่ว่ายังไงมันก็ไม่ยอมบอกอยู่ดีแถมมันยังได้กวนตีนนิกกลับมานิกที่ทนไม่ไหวเขาจึงได้ใช้กำลังขู่พร้อมกับยื่นเงินเพิ่มไปให้อีกหลายปึกและด้วยความเจ็บคนที่เฝ้าหน้าเคาน์เตอร์จึงยอมบอกว่าบิลลี่อยู่ไหนแต่ก่อนที่นิกจะไปเขาก็ถามคนที่เฝ้าหน้าเคาน์เตอร์ไปว่าเขาจะไปซื้อปืนได้จากที่ไหนคนที่หน้าเคาน์เตอร์จึงแนะนำให้นิกไปซื้อปืนที่พ่อของบิลลี่เมื่อได้แหล่งซื้อปืนมาแล้วนิกก็ไปขอซื้อปืนทันทีซึ่งพ่อของบิลลี่เนี่ยก็ทราบข่าวนะครับว่านิกจะมาตามฆ่าบิลลี่เขาจึงได้บอกนิกไปว่าถ้านายจะฆ่าลูกเขาก็ตามสบายนะซึ่งเขาจะไม่เกี่ยวและจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้แถมทางด้านพ่อของบิลลี่เนี่ยยังแนะนำปืนดีๆให้กับนิกเพื่อใช้จัดการกับบิลลี่และพวกอีกด้วยเมื่อได้ปืนมาแล้วนิกก็กลับไปฝึกยิงพอตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยใช้ปืนเลยเมื่อฝึกยิงจนชำนาญแล้วนิกก็ได้โกนผมทำแผลแต่งตัวเตรียมอาวุธเพื่อออกศึกทันทีจากนั้นนิกก็ได้ขึ้นรถไปยังแหล่งมั่วสุมของบิลลี่และพวกทันทีพอไปถึงนิกก็ได้บุกเข้าไปที่นั่นแบบไม่กลัวตายเลยสักนิดซึ่งเขาก็พังประตูไปยังห้องแรกที่เขาเจอซึ่งในนั้นมันก็มีชายหญิงที่กำลังสนุกกันอยู่และผู้ชายคนนั้นก็คือลูกน้องของบิลลี่เมื่อมันเห็นนิกบุกเข้ามามันก็ตกใจมากที่นิกยังไม่ตายก่อนที่นิกจะได้เอาปืนขู่ลูกน้องของบิลลี่เพื่อถามหาบิลลี่ไปและให้มันโทรไปหาบิลลี่เพื่อบอกว่าเขายังไม่ตายซึ่งลูกน้องของบิลลี่เนี่ยมันก็ทำตามที่นิกบอกนะครับพอลูกน้องของบิลลี่พูดจบนิกก็จัดการฆ่าลูกน้องของบิลลี่ขณะที่กำลังคุยกับบิลลี่อยู่เพื่อบอกเป็นนัยว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังจากนั้นทางด้านนิกกลับไปยังที่อยู่ที่ลูกน้องของบิลลี่บอกมาส่วนทางด้านบิลลี่มันก็รีบเก็บของจะหนีนะครับแต่ตอนนั้นพ่อของบิลลี่ก็โทรมาพร้อมบอกว่ามีคนจะมาฆ่าบิลลี่และที่เขาต้องทำเป็นไม่สนใจก็เพื่อที่เขานั้นจะได้รอดมาปกป้องบิลลี่ได้แต่บิลลี่เนี่ยมันก็ไม่สนใจความห่วงใยจากพ่อของมันนะครับแถมมันยังได้ฆ่าพ่อและขโมยรถของพ่อเพื่อไปหาลูกน้องที่จุดมั่วสุมอีกด้วยเพราะว่าตอนนี้นิกกำลังจะไปที่นั่นส่วนทางด้านของนิกเขาก็ได้ขับรถพุ่งเข้าไปในตึกมั่วสุมของบิลลี่แถมเขายังได้ชนลูกน้องของบิลลี่จนขาขาดเป็นสองท่อนจากนั้นนิกก็ได้เข้าไปด้านในพร้อมกับปืนหนึ่งกระบอกสักพักลูกน้องของบิลลี่ก็วิ่งออกมาเปิดฉากยิงใส่นิกแต่ทางด้านนิกก็ได้ใช้ปืนแรงยิงสวนกลับไป ซึ่งเขาก็ได้สู้กับลูกน้องของบิลลี่ไปเรื่อยๆตามมุมต่างๆของตึกและไม่นานพอบิลลี่มาถึงที่นี่มันก็เห็นว่าลูกน้องของมันโดนฆ่าไปจะหมดแล้วบิลลี่จึงรีบเข้าไปช่วยทันทีส่วนทางด้านนิกเมื่อฆ่าลูกน้องของบิลลี่หมดเขาก็ได้เดินตามหาบิลลี่ต่อแต่ว่าในตอนนั้นบิลลี่และลูกน้องหนึ่งคนที่เหลือรอดอยู่ก็ได้แอบเข้ามาประกบหน้าหลังของนิกไว้ก่อนที่บิลลี่จะเปิดฉากยิงนิกจากด้านหลังส่วนลูกน้องของบิลลี่คนก็ยิงมาเฉียดที่ข้อของนิกซึ่งนิกที่โดนลอบยิงเขาก็ไม่ยอมและหันมายิงตอบโต้บิลลี่และลูกน้องของบิลลี่เลยทำให้ตอนนี้สองฝ่ายต่างรัวปืนใส่กันและด้วยความที่ปืนของนิกแรงกว่ามันก็ทำให้ลูกน้องของบิลลี่โดนยิงตายส่วนทางด้านของบิลลี่นั้นมันก็เดินมารัวกระสุนใส่นิกแต่บิลลี่เนี่ยมันก็ยิงไม่แม่นนะครับเลยทำให้กระสุนไม่โดนนิกเลยส่วนทางด้านตัวของบิลลี่นั้นก็โดนนิกยิงไปหลายนัดจนตายหลังจากที่นิกจัดการฆ่าบิลลี่ได้แล้วเขาก็ได้พยุงตัวเองไปขึ้นรถพร้อมกับขับกลับบ้านและนั่งดูวิดีโอที่เขาและครอบครัวอัดกันไว้ส่วนทางด้านตำรวจวอลลิสที่ออกตามหานิกเมื่อได้ข่าวว่านิกกลับมาที่บ้านเธอก็ได้นำกำลังมาที่บ้านของนิกทันทีแต่พอเข้าไปด้านในก็เห็นว่าตอนนี้นิกกำลังหายใจโรยรินอยู่ตำรวจวอลลิสจึงได้บอกกับนิกว่าตอนนี้ลูคัสสามารถขยับตัวได้แล้วและเขาก็น่าจะรอดแต่ว่าทางด้านนิกเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรและเขาก็เอาแต่นั่งดูวิดีโอโดยสายตาที่มีความสุขก่อนที่เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะจบลงซึ่งในตอนท้ายเนี่ยผมก็คิดว่านิกเนี่ยไม่น่ารอดนะครับเนื่องจากว่าเขาก็โดนยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดเจ็ด คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomatoes อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายก่อนจากกันผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ